ลงมา เสร็จดิ <laughs> จอขนาดนี้ ไอ้นี่อีเทอร์ครับ ล็อกไว้ก่อนครับ ซัดอย่างหูดู ไททันนะครับ โอเคครับ โอ้ย โอ้ยอย่าบินนะ อย่าเพิ่งบินนะ เสร็จไหม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Typhon Ultimate Organ ว้าว Ultimate Organ ครับผมอยู่ที่เลเวล สิบสอง Mark สอง สามอัน และอีกอันหนึ่งเนี่ย คือตอนนี้เว้ยมันใช้เป็น เอ จี อัพแทนอ่ะ มันไม่ได้ใช้ทองเหมือนเดิมแล้วอ่ะ คือเราเฮ้ยก็เก็บทองไว้กะจะอัพอ่ะพอมาถึงนี่อัพไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมบ่นไป ใช้ที่เลเวลหนึ่ง Mark สองนี่แหละผมอันหนึ่งแล้วก็ สิบสอง อันหนึ่งครับผมสำหรับไทฟอนนะ เป็น Warrior ไทฟอนครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สามครับสำหรับนักบินครับผมก็จะใช้น้อง River Shade ครับผมน้องแมวเหมียวสุดน่ารักของเรา เวลาเจ้าไทฟอนใช้ skill ครับผมก็จะยิงแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที skill ต่างๆก็ตามนี้เลย เพราะผมไม่ได้ใช้พูดนะ เพราะว่าไอ้ Ultimate Organ เนี่ยหรือว่าออร์แกนธรรมดาเนี่ยมันยิงยากครับผมมันมีความหน่วงเพราะมันเป็นจรวดไงยิงเร็วๆอะไรไปเราต้องยิงดักหน้ามันครับผมเราก็เลยเฮ้ยเผื่อแบบ อี พี ล็อกไม่ให้ศัตรูใช้ความเร็วไม่ให้ใช้ skill ได้สำหรับโดรนครับก็จะใช้ฮิรุโกะครับผมเพราะว่าอันนี้มันสามร้อยห้าสิบนะเฮ้ยระยะมันน่าจะโอเคกันยิงแรงขึ้นอ่าปุ้งๆเลยครับผม ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Warrior Typhon ที่ใช้ Ultimate Organ ทั้งสี่กระบอกเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมว้าวไปกันเลยดูจุดสัญญาณครับผมเราเปิดด้วยเดกอนครับ นี่แพ้ดิแพ้ดิโอ้โห speed มาขนาดเนี้ยว้าวว้าวเสร็จไปก่อนเลยครับผมกัดก่อนไปก่อนนะเฮ้ยเสาโอ้โหเดี๋ยวโอเคว้าวเอาเสาก่อนครับ ช่วยยิงแพะตัวนี้ด้วย กัดก่อนไปไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นแหมลอยอยู่เคเคค่อยๆไปครับเจาะโล่ครับ เสร็จไปฮาชาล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 าอิมูกิครับ เสร็จไปอีกหนึ่งครับ ยานแม่ลงไปครับผมโอ้ยสองตัวเลยเหรอสองตัวเลยเหรอให้ลิงว่ะ ว้าวไปครับซิ่งแล้ว โอ้ยโอ้โหแล้วดูมันดิ <laughs> เฮ้ยอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน วาย เสร็จกัน เรามา แพะครับ จัดไปครับผม อย่ากระตุกดิวะ แอสซิสไปครับ งูงูงู โอ้ยตายแล้ว นั่นโดนล็อกอีก โอ้โห มันช่างรุนแรงมันช่างรุนแรงมา จัดไปล่วงครับ แหมใครสินะยิงเรานะเมื่อกี้นะ โอ้โหงูครับผม งูเต็มเลยว่ะเต็มเลยว่ะ เอาตัวที่ยิงได้ก่อนแล้วกัน <laughs> ดีเข้าไปไม่ให้ลงวะโอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละ เสร็จไปอีกตัวครับผม สองหนึ่งเร็วเร็วเร็วฮิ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 ว ล่วงไปครับฮิวก่อนเลยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว วิ่งครับวิ่ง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  โอเค แล้วดีดเข้าไป ดีดเข้าไป มันหายตัวครับ อือหือ อุ้ยอุ้ยโว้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  ล่วงไปครับผม แมงป่องครับ เสร็จไป โอเค ไทฟอนครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ยอ๋อไททันครับลูชดอครับ ล็อกไว้ก่อนเลยครับผม วายวาย โว้ว โอ้โหหายไปครึ่งหนึ่ง เลือดเราหายไปครึ่งหนึ่ง ฮิวก่อนเลยครับมา มาสู้กับพีเทอร์นี่แหละ พีเทอร์สู้สู้เร็วเร็วเร็ว มันโดดมันโดด โอ้เรียบร้อย assist ไปครับ ให้งูบินอีกแล้วอ่ะ โอเคแล้วเราฮิวพีเทอร์ก่อน โอ้ยโอ้ยบังบังมองไม่เห็นเลย โอเคงูลงยังงูลงยัง ลงแล้วลงมาลงมาครับ ตึ๊กเข้าไปครับ เฮ้ย เฮ้ย มันแหลก ชื่อมันก็แหลก <laughs> บินอีกแล้วอะอะไรอะ โอ้ มันไม่ใช่แหลกแค่ชื่อมันแหลกจริงๆเลยเนี่ย โว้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 มาเด้มาเด้ โอเคเพื่อนเราจัดการไป งูบินอีกแล้วว่ะ เฮ้ยอินทราครับ เอาหมิงก่อนเลยจึ๊กติด <laughs> เฮ้ยอย่าแหลกดิอย่าแหลกดิ ล่วงไปครับผม โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย ล็อกไว้ก่อนครับเฮ้ยไม่ได้มันหลบได้อ่ะงั้นจัดไปเลยแล้วกัน ล่วงไปอีกตัวหนึ่ง วู้อาจจะจะหูจะไกลร้อน <laughs> มันเนียนนะมันเนียนนะ สามสองหนึ่ง ล็อกไว้ก่อนเลยครับ จัดไปเข้าไหม เฮ้ยเข้าดีว่ะเข้าดีว่ะ เสร็จเสร็จไปครับ อู้ยไอ้งูตัวนี้ไอ้งูมันมาแล้ว ลงยังลงยัง ลงยังหุยหายตัวก่อนเลยโอ้โหอันตรายนะ เฮ้ย เฮ้ยอะไร บ้า ยิงไม่เข้าเหรอ เฮ้ย เวอร์ เวอร์มากอะ อะไรอะ ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้ป่ะ อะไรวะ โอ้เฮ้ยไททันยังเข้ากระจายนะอีงูนี่ยิงไม่ตายนะ เป็นอะไรวะเนี่ย แองเกอร์เหรอ ว้ายว้ายมาอีกไอ้งูอีกแล้ว <laughs> ไอ้นี่งูใช้แต่งูไอ้แหลกเนี่ย โอเคครับ โอ้ยโอ้ยอย่าบินนะอย่าเพิ่งบินนะ เสร็จไหมเสร็จไหมเอ้ย <laughs> โอเคเก็บเสาเพื่อนเก็บเสาก่อนเก็บเสาก่อน ยังมีอีกเหรอ อย่าบอกว่างูนะไอ้แหลกตัวนี้นะ ล็อกไว้ครับ โอ้แพ้เลยเหรอวะ โอเคเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย วาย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 เสาหายหมดแล้วเฮ้ย ล่วงดิล่วงไปครับ โอเคมีอีกไหมมีอะไรอีกไหม มีอีกแพ้อีก <laughs> โอเค กูต้องยอมแล้วเปล่าวะ โอ้โหดีนะชนะไป คือทำไมนายมีแต่หุ่นอะไรอย่างเงี้ย งูเยอะจังเลยเดี๋ยวดูดิไอ้แหลกเนี่ยมันแหลกสมชื่อเลยนะ ตัวบินมาดึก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 เลยนะ โอเคครับผมไหนไอ้แหลกคนแรกเนี่ย โอ้โหมันใช้งูอีกตัวโอเคงูสองแพะสามมาโซ เจอพี่ฟอนของเราก็ไป <laughs> สิบเก้าคิวอะว้าว ไทฟอนครับเฮ้ยงู ล่วงไป นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัว แดดไปได้นะแดดได้นะเฮ้ย เต็มบ้านไปเลย โอ้โหสวบสวบครับ เดี๋ยวนะไอ้แพะนะอยู่ไหนเนี่ย โอเคเขาอยู่ข้างบนกันเหรอ ว้าว ล็อกไว้ครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะดีอยู่ข้างบนอีกโอ้โห เสร็จตายฮิวก่อนเลยครับผมอือหือ ล็อกไว้ก็ได้ไหมอ่าล็อกไว้แล้วครับ เอ้า โดนดีออกมาอีก โอ้ยโอ้ย ข้างบนมันไม่เอาอะทีวะ เดี๋ยวก่อนนะไปจัดการตัวข้างบนก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เต็มบ้านเลย โอ้โหเสร็จกันเดี๋ยวรองูลงมาก่อนครับ ลงมายังลงมายัง แล้วก่อนนะ ลงมา เสร็จดิ <laughs> จอขนาดนี้ อุ้ยอุ้ยไอ้นี่ก็ลอยได้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โดนยกมันโดนยก นึกว่าบินได้ เสร็จไปครับสองหนึ่งมีอะไรเกิดมาไหมจิ้มเลยนะจิ้มเลยนะ อี พี เอ็น ที เลยนะจึ๊กเข้าไปครับ อี พี แล้วครับ ฮิวครับ โอ้โหมารีเฟกแล้วมารีเฟกแล้ว หลบดิเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็มาตัวนี้อะไร ล็อกเข้าไปครับ โอ้ยกระทิงกระทิงฮิวก่อนเลยเสร็จดีครับอย่างเงี้ย โอ้โหเลือดเด้งว่ะ เสร็จไปว้าวลูชาดอมาแล้วไม่เอาดิคนอื่นดิ อี พี ไปก่อน <laughs> ลบตัวรีบเลยหน่อยยันแม่มาอีก มา โอ้ยตายแล้วตายแล้ว Defector อีก ว้าวเฮ้ยไม่เอาคนอื่นเนี่ยเอาคนอื่นดิเอาคนอื่นดิ เสร็จดิอย่างงี้เสร็จ โอ้ยล่วงมาแล้วล่วงแล้วกว่าจะล่วงได้นะ โอเคครับหิวเลือดก่อนเพื่อน โอเค ตายตายตาย แหมไทฟอนเราเฮ้ยมันอยู่ข้างบนเหรออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามไปที่บ้านได้ครับ อือหือซวบซวบเลย ล็อกไว้ก่อนโดนไหมโดนมันไม่โดนเลยว่ะ จัดไปครับ ยิงไม่โดน <laughs> ยิงระยะไกลไม่โดนเลยนะ นี่ขนาดแบบใช้ skill ล็อกแล้วนะ ไม่หายตัวมันหายตัว ไหน ล่วงไปครับผมได้ kill ด้วย kill ของเรา วู้ เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ แพ้อีก แหม มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น <laughs> ไทฟอนครับ ก็โดนดีครับผมรู้ <laughs> ไอ้นู่นนู่นนู่นนิวตันนิวตันครับ เอายานแม่ลงไป เอาเสาก่อนเอาเสาก่อนไอ้นี่ก็งูว่ะ เฮ้ยงูเยอะจุงจุงไอ้นี่อีเทอร์ครับ ล็อกไว้ก่อนครับ ซัดอย่างหูดู ไททันนะครับ <laughs> โอ้ย ว้าวสุดยอดไอ้นี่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 อย่าเพิ่งบินนะอย่าเพิ่งบินนะอย่าเพิ่งบินนะเอามัน last stand อีกครับผมนั่นไงยังไม่ทันขาดคำเลย ตัวนี้ครับ อุ้ยฉมวกด้วยทะลุโล่ด้วย แววแววเอาไปครับผม โอ้โหเรียบร้อย Titan Slayer ไม่ใช่ Titan triple kill โถ่เอ้ย ยันแม่ลงไปก่อนเลยครับผมไม่งูนะ อีกทีอีกทีอีกทีมาสามเมตรมันสามเมตรเว้ย แหม่มันไม่เข้าเนอะมันก็เนอะ โอ้ย มาเด้มาเด้ มาเด้ ลงมาลงมา เสร็จไปครับผมแรมเพจกันไปครับไอ้นี่อีกตัวโอ้โหนี่ก็งูอีกว้า ล็อกไว้ก่อนเลยครับผม เสร็จไปก็ไลค์กันไปครับ ว้าฮาโอเค จบไหมอ่ะมีอีกตัวครับตัวนี้ตัวอะไร เป็นเลียครับ โอ้ยบิยอนก็อตไลท์ครับผม ว้า มีไหมมีอีกไหมมีอีกไหม เกรครับผมจบไป กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็แรงนะแต่ว่ายิงโคตรยาก <laughs> ยิงยากจริงคือผมไม่ได้เล่นออร์แกนมานานใช่ไหมสมัยสมัยกิฟฟินกระโดดเทสมัยนู้นเลยครับผมหกเจ็ดปีที่แล้วแปดปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ไป คือมันออร์แกนอะมัน work ใช่ไหมแต่ตอนนี้ครับผมมันมี ultimate ออกมามันก็ยังยิงยากเหมือนเดิม คืออาจจะเพิ่มความเร็วให้มันนิดหนึ่งก็ได้ป่ะ <laughs> คือแบบอาจจะยิงเอายิงความเร็วประมาณจรวดไฟอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องแบบเผื่อโคตรช้าเลย แต่ว่าอ่ะสามร้อยห้าสิบครับผมมันได้ระยะจริงแต่ว่ามันยิงไม่โดนเลยว่ะ ยิงแพ้ไอ้หุ่นเร็วๆไอ้งูบินอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมยิงยากมากๆครับแต่ถ้าโดนอ่ะถ้าล็อกได้โดนเฮ้ยแม้ว่าไททันก็ยังเจ็บ เฮ้ย นะเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับผมคุ้มค่าที่จะอัพมันขึ้นมาทั้งสี่กระบอกไหมถ้าเกิดเพื่อนมีก็ลองดูได้นะครับผมเพื่อน ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยได้นะว่าเจ้าไทฟอนเนี่ยใช้ Ultimate Organ เนี่ยมัน work หรือเปล่า และเพื่อนๆมี Ultimate Organ ไหมและใช้กับอะไรอยู่ครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและไทฟอนขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล